สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ BOL Channel ครับผม วันนี้ได้มีโอกาสผ่านมาทางพระประแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดกันนะครับ จะไปวัดไหนกันเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดสาขานะครับผมอยู่พระประแดงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พระกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงนี้น่าจะเป็น พระสังกัจจายน์นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเจดีย์อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกันแล้วตรงนี้อากาศเย็นดีครับผม ร่มรื่นดี เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้มีช้างด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นกันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปั้น ต่างๆนะครับ ฝั่งโน้นคนไม่มีเลยนะครับ น่าจะยังเช้าอยู่นะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ไปเอาดอกไม้ ธูปเทียนมานะครับผม แล้วก็เขาจะให้เขียนชื่อนะครับ เขาจะให้ดอกไม้ช่อหนึ่งนะครับผม แล้วก็ธูปเทียน นะครับผม เดี๋ยวเราเขียนชื่อก่อนแป๊บนึงนะครับผม พอเขียนเสร็จแล้ว ก็เอามาผ้าที่เขียนชื่อเมื่อกี้ทำมาผูกไว้ตรงที่เขาให้ผูกนะครับผม ฝั่งทางโน้นนะครับ ครับผมพอเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาไหว้ พญาครุฑกันนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับพญาครุฑอยู่ตรงนี้ ครับผม ครับผมจากที่ไหว้พยัคฆ์เสร็จแล้ว เห็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาคาร์ฟก่อนนะครับผม โอ้อันนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ มีที่ขาวด้วยนะครับเนี่ย สวยมากเลยครับผม โอ้เยอะเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็มีครับ มีตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย มีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผม เนี่ย โอ้ เยอะมากเลยครับผม เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อโสหลวงพ่อโตกันนะครับผม ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็จระเข้ยักษ์นะครับ เนี่ย ตรงทางเข้าพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไม่เอา แมวน้อย เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้ก่อนครับ ดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้ดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อโตกันตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เราให้เขาไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไหว้ทีหลังก็ได้ครับผม รอก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็ไหว้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปปิดทองกันครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดทองก่อนนะครับ สาธุ ขอให้โลก ร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ให้สุขภาพแข็งแรงด้วยเถิด ครับผม ติดตรงติดข้างหลังตรงบ่านี่เลยครับ ที่อื่นคนติดเยอะแล้วครับ ครับผมหลังจากปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเสี่ยงโชคกันต่อนะครับผม ก่อนกลับบ้านนะครับ ไม่รู้จะได้เลขอะไรนะครับผม อันนี้น่าจะเลข0นะครับผม
มันจางไปหมดแล้ว
อันนี้เลขอะไรไม่รู้เลขจางหมดแล้วครับผมโอ้
อันนี้
ไม่มีตัวเลขแล้วครับ
ศูนย์
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราลงไปข้างล่างกันครับ เห็นดอกไม้ต้นต้นหนึ่งครับ สวยมากเลยครับต้นนี้ น่าจะของปลอมหรือของแท้ไม่รู้นะครับเนี่ย น่าจะของปลอมนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ